วัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงราย ขอเชิญร่วมทำบุญ สั่งจองบูชาวัตถุมงคล เหรียญครูบาอริยชาติอริยจิตโต รุ่นยิ้มรับทรัพย์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์แห่งการสร้างวัตถุมงคล เหรียญครูบาอริยชาติอริยจิตโตเพื่อนำปัจจัยสมทบทุน สร้างอาคารกุฏิสงฆ์วัดแสงแก้วโพธิญาณ ติดต่อสอบถามสั่งจองบูชา เหรียญครูบาอริยชาติอริยจิตโต รุ่นยิ้มรับทรัพย์ หมายเลขโทรศัพท์ 0892624973 และ 0952654554
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ